นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีน้อมรำลึกและสืบสานพระราชปณิธาน เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรโดยได้ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรพร้อมนำผู้เข้าร่วมพิธียืนสงบนิ่ง เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนสระบุรี จากนั้นได้ช่วยกันทำกิจกรรมต่างๆ เช่น เก็บเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียว เพื่อแจกจ่ายแก่ผู้มาร่วมงาน การทำแหล่งอาหารให้ปลาแบบประหยัด ด้วยวิธีจัดทำแซนด์วิชปลา การตอกไม้ไผ่จัดทำฝายชะลอน้ำ และการปลูกต้นไม้ ห้า ระดับ โดยตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ กรมการพัฒนาชุมชนขอเชิญชวนให้ข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน และพี่น้องประชาชน ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ ตามความเหมาะสม เพื่อเป็นปฏิบัติบูชา ถวายแด่พ่อของแผ่นดินที่สถิตอยู่บนสวรรคาลัย
พวกเราชาวไทยทุกคนรวมทั้งพี่น้องพชแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เป็นภาคีเครือข่ายของพวกเรานะครับก็พร้อมใจกันมาทำจิตอาสาในแง่ของการน้อมนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลเพื่อที่จะทำพื้นที่ต้นแบบรองรับผู้ที่สนใจอยากจะมาศึกษาเรียนรู้ในการที่จะพัฒนาพื้นที่ของตนเองให้เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้กิจกรรมต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมที่เราน้อมนำเอาในเรื่องขององค์ความรู้ที่พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงพระราชทานไว้ให้ กับพี่น้องคนไทยนะครับ